มีลูกค้าหลายท่านถามนะครับสีเขียวนะครับเอกไม่ค่อยได้ลงนะครับวันนี้เอกเลยมีโอกาสอัดคลิปให้ดูเลยนะครับ หินขัดส่วนใหญ่นะครับลูกค้าถามเอกไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้ลงโชว์งานตัวนี้เท่าไหร่ นะครับเพราะว่าจริงๆเอกจะเน้นไปทางรุ่นสีนะครับรุ่นนี้บางทีเราต้องลงมือเอง นะครับมันก็จะ เขาเรียกว่า คนทำเริ่มขี้เกียจครับประมาณนั้นเลยนะครับวันนี้เอกโชว์สีเขียว นะครับ สีเขียวหินของเอกนะครับจะแนวนี้เลยนะครับละเอียดยิบเลยเห็นไหมครับ แล้วดูเส้นด้านบนเห็นไหมครับคมนะครับหัวเตานะครับหัวเตาก็เขียวนะครับเขียวแบบเขียวอมดำนะครับ เดิมทีเนี่ยหัวเตาเราทำแล้วแต่มันเขียวลอยไปเลยคือหมายถึงเขียวสว่างเกินไปมันไม่แมทกันนะครับเขียวต้องมืดๆนิดนึงนะครับมันถึงจะสวย เอกก็เลยแก้เป็นเขียวเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับเขาเรียกว่าเขียวอมดำเลยนะครับงานเอกเห็นไหมฮะ เวลาสะท้อนแสงนะครับเม็ดหินจะสวยนะครับเม็ดหินเอียดเม็ดหินของเอกละเอียดเลยเห็นไหมครับ งานเรานะครับเน้นนะครับความสวยงามคงทนนะครับ และก็มิติมุมเสียมทั้งหลายนะครับต้องสวยต้องเด่นนะครับคือเอาไปโชว์แล้วอะ เราไม่อายใครนะครับ ชุดนี้นะครับเดี๋ยวก็ เอกนัดวันอาทิตย์แล้วล่ะนะครับเดี๋ยวไปจัดส่งที่พระโขนงกรุงเทพนี่เองนะครับส่วนชุดนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับเอกก็เตรียมจัดใส่หัวแก๊สนะครับชุดนี้ขนาดยังไม่เสร็จนะครับดูนี่ยังไม่เสร็จนะฮะนี่ยังเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ยังไม่เสร็จ ยังสวยขนาดนี้เลยนะครับดูเม็ดหินเห็นไหมครับ เม็ดหินละเอียดเลยเห็นไหมฮะเม็ดหินเนี่ยเราเกลี่ยละเอียดมากนะครับเราใช้เม็ดหิน3สี นะครับ ตัวนี้ก็ไปลพบุรีเหมือนกันนะครับวันนี้เอกก็จะมาโชว์ตัวนี้แหละนะครับหินขัดนะครับลูกค้าถามเยอะนะครับสีเขียวเอกไม่โชว์เลยโชว์แล้วนะครับ ดูนะครับดูงานเอกนะครับสะท้อนแสงจะเป็นเงาสวยมากนะครับเงาที่เม็ดหินสวยที่เม็ดหินนะครับไม่ได้สวยที่แลกเกอร์ไปพ่นนะครับเราไม่มีแลกเกอร์เราไม่ใช้แลกเกอร์ นะครับ เราไม่ใช้แลกเกอร์พ่นเคลือบเด็ดขาดนะครับงานของเอกทุกชนิดนะครับแม้กระทั่งตู้ไม้สักตู้กับข้าวไม้สักโบราณอันเนี้ยที่เอกผลิตเอกก็ไม่ใช้แลกเกอร์นะครับเราไม่ใช้ ดูงานเอกนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรุ่นหินขัดนะครับเตาจีนรุ่นหินขัดก็สั่งจองได้นะครับต้องจองคิวนะครับไม่มีด่วนนะครับงานเอกนี่เอกคือทำไปเรื่อยๆนะครับเราจะไม่ค่อยเหลืองานโชว์เท่าไหร่นะครับสำหรับท่านที่สนใจก็เข้าชมได้ที่เพจคลาสสิกอังโลหรือไม่เบอร์ไลน์ 0823459597 นะครับทักถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอกก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยสีเขียวนะครับเขาเรียกเขียวหยกนะครับสวัสดีครับ